สามารถรับชมสารคดีเพิ่มเติมได้ที่ สารคดีดีดี
แมงมุมมีเขี้ยวที่กัดอย่างรวดเร็ว แมงป่องที่ต่อยถึงตาย จระเข้เลือดเย็นที่น่าเกรงขาม งูพิษที่มีฤทธิ์ทำให้หลับ หรือราชาแห่งสัตว์ สิงโต สัตว์ตัวไหนอันตรายที่สุด สิงโต ยีราฟคือสัตว์ที่มีความสูงใหญ่ ควายก็น่าเกรงขาม แต่สัตว์ขนสีทองมีแผงคอและชวนให้พรั่นพรึงคือสิงโตในนามราชาแห่งสัตว์ สิงโตได้รับการยกย่องมานานสำหรับความสง่างามความกล้าและพลัง ราชาและราชินีใช้สิงโตเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความเป็นผู้นำ สัตว์กินเนื้อที่ตัวใหญ่ที่สุดในทุ่งหญ้าแอฟริกาแต่สิงโตตัวเล็กกว่าและวิ่งเร็วกว่าเสือแห่งเอเชีย แผงคอดกหนาของตัวผู้ผู้ใหญ่จะสีเข้มขึ้นไปตามวัย แผงคอนี้ไม่เพียงลดการโจมตีของศัตรู มันยังเพิ่มขนาดและรูปลักษณ์ที่ดูน่าหวาดกลัว เตือนสิงโตตัวอื่นไม่ให้มาท้าทาย สิ่งที่น่าประทับใจกว่าแผงคอคือการคำราม เสียงฟ้าผ่าของสิงโตที่ป้องกันเขตแดนได้ยินไปไกลถึง8 กิโลเมตร สิงโตที่มองไม่เห็นตัวสร้างความกลัวให้กับสัตว์ในทุ่งหญ้า การใช้ชีวิตของสิงโตไม่ต่างจากราชา มันนอนหลับวันละ 20 ชั่วโมง เวลาพักผ่อนของสิงโตมักถูกขัดด้วยเรื่องเดียวคือการล่าหาอาหาร ตัวเมียต่างหากที่มักจะออกล่า ด้วยทีมเวิร์กสุดโหดนี้เมื่อร่วมมือกันมันจะสามารถล้มเหยื่อที่ตัวใหญ่ได้ กรงเล็บฟันและขากรรไกรไม่มีความปราณีเมื่อมันฉีกเหยื่อเป็นชิ้นๆรัดคอให้หายใจไม่ออกจนกว่าชัยชนะจะเป็นของมัน นักล่าไร้ความปราณีนี้ยังเป็นแม่ที่ห่วงใย ด้วยสัญชาตญาณที่ลึกล้ำที่จะปกป้องลูกน้อยต่อนักล่าตัวอื่นในทุ่งหญ้า ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร มีอันตรายที่มองไม่เห็นสำหรับทุกชีวิตที่อยู่ในสวานา จู่ๆอากาศก็หนักอึ้ง ยากที่จะหายใจ สัตว์ต่างเริ่มที่จะเป็นกังวล ประสาทที่ตื่นตัวพยายามหาว่าอันตรายมาจากที่ไหน ประสาทสัมผัสด้านการดมกลิ่นสูงของมันตรวจพบควันในอากาศและนี่ หมายถึงภัยที่แท้จริง ไฟ ศัตรูที่ถึงตายของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหรือนักล่า สัญชาตญาณสั่งให้วิ่งวิ่งไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อไม่ให้ตัวเองโดนไฟที่ไล่ตามมา จากทั่วทุกสารทิศสัตว์ที่อยู่ในทุ่งหญ้าวิ่งหนีเอาตัวรอด เมื่อไฟลามไปทั่วทั้งสวานา มันสร้างความหวาดกลัวให้สัตว์ที่หนีได้ และถึงตายสำหรับสัตว์ที่ไม่รอด ในตอนที่วิ่งหนีกองไฟ บางตัวจะกระจัดกระจายจากตัวอื่น เป็นเรื่องสำคัญมากที่สิงโตตัวเมียต้องหาที่พักและปกป้องลูก สิ่งที่มันทำได้คือการเฝ้ารอคอยอย่างหวาดกลัวให้ไฟมอดลง สิงโตคือนักล่าฉวยโอกาสซึ่งพยายามล้มเหยื่อทุกรูปแบบโดยไม่คำนึงถึงวัยเพศสถานะหรือขนาด ต้องใช้ทีมเวิร์กในการล้มสัตว์ที่ตัวสูงที่สุดในโลก สิงโตตัวเมียที่ออกล่ากระโจนเข้าใส่ม้าลายที่กำลังวิ่ง นักล่าและเหยื่ออาจจะวิ่งได้เร็วพอกัน เป็นเพราะขาหน้าที่ทรงพลังแรงกล้ามเนื้อที่น่าทึ่งกรงเล็บตะปบและเขี้ยวใหญ่โตของสิงโตที่สร้างความเสียหาย กล้ามเนื้อส่วนหน้าของมันสามารถส่งแรงกระแทกที่ทำให้หลังม้าลายหักได้ สิงโตไม่กินอาหารทุกวัน แต่เมื่อมันกินมันจะกินอาหาร30 กิโลกรัมในคราวเดียว สำหรับเหยื่อของสิงโต คือม้าลายที่ไม่มีโอกาส แล้วสิงโตผู้ยิ่งใหญ่คือสัตว์ที่อันตรายที่สุดหรือเปล่า ส่วนของโลกที่แทบอยู่อาศัยไม่ได้แห้งเหือดและถูกเผาไหม้ เมื่อพระอาทิตย์ตก อุณหภูมิลดลง ถิ่นทุรกันดารในยามค่ำคืนจะเป็นที่ที่อันตรายมาก อันตรายซุ่มซ่อนอยู่ในทุกรูปแบบของหนามแหลมคมที่เต็มไปด้วยยาพิษ มันอาจอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ใต้ก้อนหินในรองเท้า หรือแม้แต่บนเตียงของคุณนี่คือแมงป่อง แมงป่องมีชีวิตอยู่มาแล้วกว่า 400 ล้านปี มันเห็นทั้งตอนรุ่งและร่วงของไดโนเสาร์ผู้ยิ่งใหญ่ และอาจอยู่ได้นานกว่ามนุษยชาติ มันสามารถเอาตัวรอดจากรังสีได้ โดยได้รับการป้องกันจากโครงกระดูกนอกที่แข็ง อาวุธของมันคือหางมีพิษและก้าม มันรอให้พระอาทิตย์ตก ก่อนที่จะเริ่มต้นออกตามล่าเหยื่อ มีแมงป่องอยู่มากกว่า 2,000 สายพันธุ์ แตกต่างกันด้านขนาดที่อยู่และความเป็นพิษในพิษ นักโหราศาสตร์ชาวบาบิโลนรวมแมงป่องไว้ในจักรราศีระหว่างยุคสำริด เชื่อว่าคนที่เกิดราศีนี้เย็นชาและพยาบาท ในตำนานกรีกเล่าว่าสกอร์เปียนคือแมงป่องยักษ์ที่ส่งมาโดยเทพธิดาไกอาเพื่อปราบออไรออนยักษ์ แมงป่องสายพันธุ์ที่อันตรายที่สุดถูกพบในแอฟริกาเหนือ ระหว่างวันจะพบมันซ่อนอยู่อย่างเงียบเชียบในที่ซ่อน แม้ว่าแมงป่องจะมีดวงตาเล็กจิ๋วหลายคู่กระจายอยู่ทั่วร่างกาย แต่ขนขนาดเล็กที่ปกคลุมขาต่างหากที่ช่วยในการล่า ขนจะดักจับแรงสั่นสะเทือนแม้เพียงเล็กน้อย ซึ่งช่วยให้แมงป่องสามารถระบุตำแหน่งของเหยื่อ และทิศทางที่มันเคลื่อนไป ก่อนเตรียมตัวจู่โจมด้วยเงี้ยง ที่จะทำการฉีดพิษเข้าไป เงี้ยงที่ทนทานเหมือนก้ามใช้เพื่อป้องกันตัว และบดขยี้เหยื่อของมัน หินที่อยู่ข้างใต้กลับมามีชีวิต เมื่อแมงป่องที่เงียบเชียบออกมาจากที่ซ่อน เพื่อค้นหาเหยื่อคือแมงมุมและแมลง การตายในมนุษย์ส่วนใหญ่ก็คือเด็กซึ่งมีความเสี่ยงต่อพิษมากกว่า แมงป่องไม่ได้อันตรายสำหรับมนุษย์เพราะความโหด แต่เป็นเพราะมันต้องการแสวงหาที่พักและที่มืดเพื่อซ่อนตัวในตอนกลางวัน การโจมตีมนุษย์เกือบทุกครั้งคือเพื่อป้องกันตัว พิษของนักล่าตัวเล็กนี้เทียบเคียงกับงูจงอางเลยก็ว่าได้ ต่างส่งผลต่อระบบประสาท ออกฤทธิ์เร็วและทำให้หัวใจวายหรือระบบหายใจล้มเหลวในตัวเหยื่อ จากแมงป่องที่มีมากกว่า 2,000 สายพันธุ์ ราว 25 สายพันธุ์ทำให้มนุษย์ตายได้ ไม่น่าสงสัยแล้วว่าทำไมสัตว์ก่อนประวัติศาสตร์นี้ถึงได้เป็นหนึ่งในสัตว์ที่น่ากลัวที่สุด ท่ามกลางต้นกระบองเพชรในทะเลทรายคืออาหารมื้อต่อไปของแมงป่อง อาวุธอันตรายพร้อมที่จะทำการเข้าโจมตีแล้ว ก้ามแข็งจับที่ตัวเหยื่อ เงี้ยงที่เหมือนเข็มฉีดยาของหางแมงป่องแทงเข้าไปที่เหยื่อและฉีดพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาท โมเลกุลจะถูกดูดซึมรวดเร็วเข้าโจมตีระบบประสาทส่วนกลางและทำให้การหายใจเป็นอัมพาต พิษที่ถูกส่งผ่านการผ่าตัดที่แม่นยำทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตในทันที เมื่อเป็นอัมพาตแล้วแมงป่องจะปล่อยน้ำหวานที่ท้องเข้าสู่ตัวเหยื่อ ดูดอาหารเหลวขณะที่เหยื่อยังติดอยู่ระหว่างก้ามที่น่าเกรงขามของมัน แมงป่องบางสายพันธุ์อยู่ได้ถึง10 ปีในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายโดยใช้อาวุธเพื่อการอยู่รอด กลับเข้าสู่ความมืดอีกครั้ง แล้วแมงป่องคือสัตว์ที่อันตรายที่สุดหรือเปล่า อันตรายที่สุด แมงมุม ในบ่วงที่ไม่อาจหลบหนีซึ่งถูกถักทอขึ้นมา คือลูกแมงมุมที่ฟักออกมานับร้อยกับเขี้ยวที่จะฉีดพิษถึงตายเข้าไปในตัวเหยื่อ แมงมุมจึงสร้างความกลัวให้แก่มนุษย์มากมาย ในตำนานกรีก อารักเนเทพธิดาแห่งการทอผ้าได้กลายเป็นแมงมุมตัวแรก ขณะที่ในตำนานของญี่ปุ่นบอกว่าปีศาจแปลงกายมักแปลงร่างเป็นแมงมุม แมงมุมใยกรวยคือหนึ่งในแมงมุมที่อันตรายที่สุดในโลกและในหมู่พวกมัน แมงมุมใยกรวยซิดนีย์อาจถือได้ว่าอันตรายที่สุด เพราะมันก้าวร้าวและยังถูกยั่วยุได้ง่ายแมงมุมใยกรวยจึงจู่โจมเร็วนักล่าบนพื้นยามกลางคืนที่กินด้วงแมลงสาบและกิ้งก่าตัวเล็กกับส่วนท้องที่มีขนาดเท่านิ้วโป้งคือสารแห่งความตายที่เดินได้ ต่อมพิษที่ติดกับเขี้ยวของแมงมุมใยกรวย มีส่วนผสมของสารเคมีอันซับซ้อนที่มีพิษร้ายแรงสูง ด้วยการจู่โจมในแนวตั้งเขี้ยวของมันจะเจาะทะลุปลอกลำตัว แล้วส่งพิษที่ออกฤทธิ์อย่างรวดเร็วเข้าไปในตัว จิ้งหรีดตัวนี้จะได้รับพิษในปริมาณมากกว่าแมลงที่ตัวเล็กกว่า เมื่อแมงมุมใยกรวยซิดนีย์ตัดสินใจปล่อยพิษปริมาณสูง นั่นสามารถฆ่ามนุษย์ได้ และสายพันธุ์นี้ก็ดูเหมือนจะต้องรับผิดชอบการตายของมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ แมงมุมอันตรายนี้ไม่เพียงถูกพบในรอยแตกหินและท่อนไม้ แต่ยังสามารถพบได้ในโพรงที่เกิดจากฝนตกและน้ำท่วม ตัวผู้ที่มีพิษมากกว่าขึ้นชื่อเรื่องการเข้าไปในสวนและบ้านเพื่อมองหาตัวเมีย เหมือนกับแมงป่อง มันมักถูกพบในรองเท้าและเสื้อผ้าที่ถูกทิ้งอยู่บนพื้น ขณะที่แมงมุมใยกรวยสามารถนำพาความตายมาสู่มนุษย์ ยังมีแมงมุมที่น่าทึ่งอีกสายพันธุ์ที่นำความตายมาสู่พวกตัวเอง แมงมุมพอเทียขนาด1 เซนติเมตรวิวัฒนาการเพื่อเลือกล่าแมงมุมชนิดอื่น มันไม่เพียงกระโดดเข้าใส่แมงมุมตัวอื่นได้ แต่ยังรวมถึงใยอีกด้วย แมงมุมพอเทียที่พรางตัวได้อย่างสวยงามใช้ประโยชน์จากสายตาที่ย่ำแย่เมื่อมันกลมกลืนเข้าไปกับเศษใบไม้ที่ติดอยู่ในใย ด้วยสายตาที่เฉียบคมที่สุดเป็นอันดับสองของโลกสัตว์แมงมุมที่ชาญฉลาดและมีนัยน์ตาเหมือนเหยี่ยวสามารถเรียนรู้แก้ปัญหาและจดจำได้ มันเรียนรู้เทคนิคที่เหมาะสมสำหรับเหยื่อที่ถูกเลือก เช่นใช้การพรางตัวในการอ้อมไปตามก้อนหินเพื่อซุ่มโจมตีเหยื่อก็เช่นกัน มันยังมีทักษะในการวิ่งบนใยแมงมุมที่ต่างกัน 11 สายพันธุ์ พอเทียสามารถเลียนแบบรูปแบบการสั่นซึ่งไม่เพียงล่อแมลงมาติดกับแต่ยังเป็นสัญญาณเกี้ยวพาให้แมงมุมที่มันล่าด้วย ถ้านี่ล่อแมงมุมให้ออกไปมันจะทำต่อไปจนกว่าเหยื่อที่ไม่เอะใจ จะเข้ามาอยู่ในระยะจู่โจม ด้วยเขี้ยวที่ยื่นออกมา แมงมุมพอเทียตัวจิ๋วสามารถฉีดพิษได้อย่างรวดเร็ว การผสมผสานของความฉลาดความทรงจำและการซุ่ม ทำให้แมงมุมพอเทียเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายอย่างแท้จริง ตัวอื่นต้องพึ่งพาแต่กล้ามเนื้อ ทารันทูล่าขนาดเท่าฝ่ามือกับขาที่ยืดยาวก็ยากที่จะพลาด การกัดของมันอาจไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์แต่กับแมลงกบและหนูที่มันล่า ทารันทูล่าคือคู่ต่อสู้ที่อันตราย งูทำให้มนุษย์ทั้งหลายหลงไหลและหวาดกลัวมานานกว่าหลายพันปี ในหลายส่วนของโลก บูชามันในฐานะผู้คุ้มกันและผู้สร้าง แต่บางส่วนก็กลัวงูในฐานะปีศาจและสัญลักษณ์ของความพยาบาทและความตาย ไม่ว่าในฐานะปีศาจหรือความอุดมสมบูรณ์ งู ก็คือภาพของพลัง มันสื่อถึงทั้งความอมตะและความตาย ผู้หญิงและผู้ชาย พระเจ้าและปีศาจ นักฆ่าและผู้รักษา ภูมิปัญญาสูงสุดและความโกลาหลจากยมโลก การเคลื่อนไหวที่ลึกลับ มีพิษถึงตาย ทำให้หายใจไม่ออก การจู่โจมปานสายฟ้าแลบ เหล่านั้นทำให้งูมีชื่อเสียงเรื่องอำนาจไปทั่วโลก ทุกปีมีคนกว่า 5 ล้านคนเจ็บปวดเพราะถูกงูกัด และกว่า 100,000 คนต้องตายเพราะพิษบาดแผล ด้วยอวัยวะจับความร้อนสัมผัสรับกลิ่นที่ยอดเยี่ยม และร่างกายที่ยืดหยุ่นอย่างมาก งูสามารถติดตามเหยื่อได้ การกัดคืออาวุธอันตรายของงูที่มีพิษ ที่ของมันจะปล่อยพิษเข้าสู่ร่างกายของเหยื่อโดยตรง ทำให้เป็นอัมพาตและในบางกรณี ถึงตาย งูมีพิษคือสัตว์กินเนื้อที่เข้มงวด มันฆ่าและกินสัตว์เล็กหลายประเภท รวมถึงกิ้งก่า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นก ปลา แมลง แม้แต่งูตัวอื่น เอเชียคือบ้านของงูจงอางในตำนาน นักล่าทรงพลังที่ล่างูตัวอื่นและมอบพิษอันทรงพลังในปริมาณมาก วัดความยาวได้กว่า 5 เมตร งูจงอางคืองูพิษที่มีความยาวที่สุดในโลก งูจะกัดหรือฉีกอาหารเป็นชิ้นๆไม่ได้ มันกลืนเหยื่อเข้าไปทั้งตัว มันใช้ประสาทรับกลิ่นที่มีความแม่นยำเพื่อติดตามเหยื่อ กระดูกหลายร้อยชิ้นที่สันหลังของงูทำให้มันมีความยืดหยุ่นเหลือเชื่อ ด้วยการเคลื่อนไหวลิ้นที่เป็นแฉก มันรวบรวมอนุภาคในอากาศ ซึ่งจะผ่านเข้าไปในปากเพื่อวิเคราะห์สารเคมี ให้ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รายรอบ งูบางตัวฆ่าด้วยการรัด บางตัวใช้พิษเพื่อฆ่าหรือทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตก่อนที่จะกิน ขณะที่บางตัวกลืนเหยื่อทั้งตัวและยังเป็นๆที่ข้างนอก คุณไม่มีวันรู้ว่าอะไรซุ่มอยู่ที่ปลายเท้า งูใช้เวลาไม่กี่วิในการโจมตี ถ้าหากเป็นงูมีพิษ เด็กสาวคนนี้จะต้องเจอปัญหาร้ายแรง งูที่จู่โจมอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยพิษอันตราย คือนักล่าที่อันตรายที่สุดหรือเปล่า อันตรายที่สุด จระเข้ สิ่งที่ซุ่มซ่อนอยู่ในแม่น้ำบึงและหนองน้ำ คือหนึ่งในนักล่าก่อนประวัติศาสตร์ที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลก เรื่องเล่า บทเพลงและตำนานต่างบอกเล่าเรื่องราวของมัน ผู้คนหวาดหวั่นแค่เพียงได้ยินชื่อ นี่คือจระเข้ สัตว์เลื้อยคลานโบราณนี้คือสัญลักษณ์ของการล่าที่ไร้ปราณีและไม่เคยพอ มันซ่อนตัวในน้ำได้เป็นชั่วโมง และจู่โจมโดยไม่มีการเตือน จระเข้น้ำเค็มและจระเข้แม่น้ำไนล์คือสองสายพันธุ์จระเข้ที่ใหญ่ที่สุด มันล่าทุกอย่างและฆ่ามนุษย์ตายปีละหลายร้อยคน ชาวอียิปต์โบราณบูชาจระเข้เป็นพระเจ้าโซเบกและประดับจระเข้ด้วยเพชรพลอยเพื่อเป็นเกียรติพวกเขาเชื่อว่าโซเบกควบคุมแม่น้ำไนล์จึงทำการบูชาเพื่อเอาใจจระเข้ในแม่น้ำเช่นเดียวกับเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของชาวอียิปต์และพืชผล จระเข้อยู่บนโลกมาตั้งแต่ช่วงยุคกำเนิดสมัยเดียวกับไดโนเสาร์ จระเข้รอดชีวิตจากการแตกของทวีป มันยังรอดจากยุคน้ำแข็งด้วย ขณะที่สัตว์ส่วนใหญ่ต้องผ่านวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงเพื่อการอยู่รอด จระเข้ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่ต่างจากเมื่อหลายล้านปีก่อน ด้วยการเต้นของหัวใจที่ช้าลง 2-3 ครั้งต่อนาทีและด้วยเปลือกตาที่โปร่งใส จระเข้สามารถอยู่ใต้น้ำได้นานจนกว่าจะเห็นเหยื่อ ทะเลสาบ อานิโวราโนของมาดากัสการ์สำหรับชาวท้องถิ่นเชื่อว่าทะเลสาบนี้ศักดิ์สิทธิ์ ตำนานกล่าวว่ามีพ่อมดที่แต่งตัวเป็นนักท่องเที่ยวเดินผ่านมา แล้วร้องขอน้ำดื่มจากชาวเมือง แต่พวกเขาปฏิเสธ พ่อมดจึงทำให้น้ำท่วมเมืองเพื่อเป็นการลงโทษที่ไม่ยอมให้ นับตั้งแต่นั้นชาวเมืองก็เชื่อว่าจระเข้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงวิญญาณที่กลับชาติมาเกิดของบรรพบุรุษ เพื่อเอาชนะใจจระเข้ ชาวเมืองได้ทำการจัดพิธีเพื่อเอาใจมัน ด้วยการให้เนื้อสดจากเซบูที่ถูกเชือด จระเข้ขึ้นมากินของที่ได้จากชาวเมือง พิธีมาถึงตอนจบเมื่อหนุ่มชาวเมืองทำการแขวนหัวเซบูไว้ที่แถวด้านบนสุด แถวซึ่งตกแต่งอยู่ก่อนแล้วด้วยหัวกะโหลกจากพิธีกรรมครั้งก่อน คุณไม่มีวันรู้ว่าจระเข้จะทำอะไร ด้วยดวงตาและรูจมูกที่อยู่เหนือน้ำนี่คือนักล่าซุ่มโจมตีที่ perfect สัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดจระเข้น้ำเค็มอันทรงพลังโผล่ขึ้นจากน้ำด้วยขากรรไกรที่แข็งแกร่ง จระเข้ปรับตัวกับการล่าในน้ำได้เป็นอย่างดี กล้ามเนื้อว่ายน้ำและเท้าที่เป็นพังผืดทำให้มันว่ายน้ำได้เก่งมาก ที่บ้านในมหาสมุทรจระเข้น้ำเค็มเองก็มักจะถูกพบเห็นได้ในทะเล การดื่มน้ำที่ริมแม่น้ำหรือการข้ามแม่น้ำเป็นเรื่องที่อาจเสี่ยงได้มากเมื่อมีจระเข้ โดยไม่มีสัญญาณเตือนจระเข้หนักกว่าครึ่งตันพุ่งตัวขึ้นจากแม่น้ำโจมตีด้วยขากรรไกรเพื่อจัดการสัตว์ที่ไม่ทันตั้งตัว จระเข้น้ำเค็มมีแรงกัดมากถึง 3,700 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นั่นมากกว่าสิงโตเกือบถึง 4 เท่า มันมีฟันมากถึง 60 ซี่ที่ออกแบบมาสำหรับการฉีกเหยื่อ มันจับสัตว์ที่กำลังจะตายด้วยขากรรไกรแล้วลากลงไปใต้น้ำเพื่อใช้ท่าพิฆาตควงสว่านกับเหยื่อ แล้วจระเข้ กับความแข็งแรงและความไม่รู้จักอิ่มจะอันตรายที่สุดหรือเปล่า สัตว์ชนิดไหนคือนักล่าที่อันตรายที่สุด สิงโตหน้าเกรงขามงูที่มีพิษ แมงมุมมีเขี้ยว แมงป่องอาพิษ หรือจระเข้โบราณ หรือจะเป็นมนุษย์